ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาค่ะมื้อนี้กับเมนูนี่ แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ พร้อมแล้วค่ะ เดือดแล้วเบิ่งพุ่น หม้อเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาทำการแกงกันเลยนะคะ แกงแบบฉบับย่อค่ะ อันดับแรกเอาตะไคร้ลงไปค่ะ น้ำยานาง ใส่แล้ว ตำเครื่องตำหยังลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่แล้วก็ผักค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เราต้มแล้วเนาะ ใส่ลงไปนำกันเลย แกงแบบฉบับย่อค่ะ อันนี้คือน้ำข้าวเบื่อค่ะ ตำแล้วเรียบร้อย ผสมน้ำไว้ เพิ่มความเข้มข้น แต่ว่าต้องคนก่อนค่ะ มันสิติดหม้อ เนี่ย ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ เฮ็ดแบบชิ้นใหญ่ๆโคโลเคเล แกงแบบฉบับย่อ เพราะว่าหน่อไม้เราต้มมาแล้วค่ะ ดิฉันมักต้มก่อน มันจั่งสิได้แบบว่า คันต้มก่อนนี่เนาะผู้ชมค่ะ มันสินุ่มไหมค่ะ หน่อไม้มันสิอ่อนสวยๆนะคะนี่ จากนั้นก็ปรุงรสเลยค่ะ ปลาแดก หนึ่งทัพพี ปลาแดกหนึ่งทัพพี ใส่ลงไป หอมฉุย น้ำปลา หนึ่งทัพพีคือกัน สูตรนี้บ่ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง บ่ใส่ผงชูรสเพราะว่าดิฉันบ่กินผงชูรสค่ะ แต่ว่าจะใส่นี่แทน น้ำตาล เพื่อไปตัดความขมของหน่อไม้ใส่น้ำตาลส่ำนี้ ใส่น้ำตาลประมาณ บ่ถึงช้อน บ่ถึงช้อนโต๊ะ เรียบร้อย รอผักสุกก็ปรุงเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ ซิมเบิ่งก่อน ช้อนอยู่ไสล่ะ จืดหน่อยนึงค่ะ เพิ่มเข้าไป เป็นสิวเป็นฝ้าใช้ปลาร้าสิคะ เพิ่มปลาแดกเข้าไปอีก บัดนี้เหลือใส่ชะอมค่ะ ผักขา เหลือใส่ผักขา แต่ว่ามีผักนายกรัฐมนตรีอยู่เด้ สิพาไปเก็บนี่ ผักนายกรัฐมนตรีนี่ เห็นบ่ น้อยๆยิ้มยิอยู่นี่ เนี่ย เก็บเลยค่ะ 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 เด็ดยอดให้มันปง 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 เนี่ย นี่ พุ่น งามโอลัว รอแค่ผักสุกกะโอเคปงเลย ล้างผักซะก่อนไหมเนาะ มีขี้ดิน บ่แม่นแกงน้ำเขียวเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนี่ ว่าสิเอาบักบวบมาใส่ล่ะก็สิใส่น้ำหลาย บัดนี้บักบวบมันบ่มีแหมพี่น้อง เอาผักขาใส่เลยค่ะ ผักขา ผักนายกรัฐมนตรี เรียบร้อย ง่ายคือหยังนี่ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลยเด้นี่ พุ่น อายหวนหวน มาค่ะ กินกับ กินข้าวนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะ สูตรสาวจงอางค่ะ สูตรทางลัด สูตรบ่ใส่ผงชูรสค่ะ แต่หน่อไม้ก็ปวดขาพอแห้งแล้ว สิมาใส่ผงชูรสเพิ่มอีก ตายพอดีค่ะ ย่างบ่ได้ดอกค่ะ ขาลอย เนี่ย พุ่น หน่อไม้ตอนนี้ใหญ่โคโลเคเล สดบักยั่วยั่ว คุณเอเต้ค่ะ เพราะว่าเราใส่อั่นข้าวเบื่อหลายเนาะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง กดไลก์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะ นี่ล่ะเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะ ใส่ปลาแดกสองทัพพี น้ำปลาทัพพีหนึ่งพอจบ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะพอจบ ส่ำนั้นค่ะ ก็กินได้แล้วค่ะ อุ้ยหอมผักขาห่วยๆ สะออนบ่พี่น้อง พู้น อุ้ยสะออนคักบ่หมู่เจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่นา อยู่สวนนำกันค่ะ กินข้าวสวนนำกัน เรียบร้อยแล้วเดะนี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงได้ค่ะบัดนี้ ไปไปกินข้าวเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ ฮักพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อพี่น้องค่ะ สุผู้สุคนผู้ใดก็ได้ล่ะนะคะ โรคภัยไข้เจ็บแฮ่งหลาย อืม ไปสิไปหาข้าวให้คุณพ่อกินก่อน วิธีแกงหน่อไม้ของสาวจงอางค่ะนี่ล่ะค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ห้านาทีแล้วค่ะ แต่ว่าถ่ายให้มันครบแปดนาทีซื่อๆค่ะ เดี๋ยวมันไปลง YouTube มันสิสั้นโพดเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ